อัตตาเอสวัสดีครับผมท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบสท์ นะครับก่อนอื่นต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ผมห่างหายไปประมาณ 2-3 วันได้นะครับต้อง ขอโทษทุกคนจริงๆอันนี้ผมแบบโอ้โหพยายามแล้วนะแต่ช่วงนี้เนี่ยผมต้องยอมรับเลยว่าผมเนี่ยค่อนข้างที่จะหมด passion นะครับในการทำคลิปนิดหน่อยก็ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็คือ passion คือแรงผลักดันในการทำคลิปนะครับจริงๆผมไม่ได้โทษทุกคนนะครับว่าทุกคนไม่แบบช่วยกดไลค์หรือว่าไม่ช่วยรับชมนะครับผมต้องขอบคุณ FC ของผมแล้วก็คนที่คอยรับชมผมมาโดยตลอดนะครับอันนี้ผมขอบคุณมากๆนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับสำหรับแบบเป็นแรงผลักดันให้กับผมเนี่ยแต่มันก็มีนิดหน่อยนะครับที่แบบเบื่อๆนิดหน่อยนะครับผมก็เลยแก้ปัญหาด้วยการที่ผมแบบออกไปเที่ยวบ้างอะไรบ้างนะครับอันนี้ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับที่ไม่ได้อัพคลิปก็เข้าใจผมด้วยนะครับทุกคนอันนี้ต้องขอโทษจริงๆนะครับแต่ว่าผมไม่ได้แบบเบื่อนะครับเบื่อในการทำนะครับแต่ว่ามันจะมีนิดๆหน่อยๆนะครับที่ผมแบบอาจจะเครียดบ้างหรือว่ามีเครียดเรื่องอื่นๆบ้างนะครับต้องขออภัยนะครับแต่ว่าวันนี้กลับมาเลยครับไปเที่ยวมาก็ฝากรูปหล่อเท่สักหนึ่งรูปปะ โอ้โหดีดไม่ดังวะ อ่ะหล่อจัด โอเคก็เข้าเรื่องของเราในวันนี้กันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นทุกคนอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็น passion ให้กับผมด้วยนะครับทุกคนนะเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยมันเป็นเวลาประมาณ4 ทุ่มแล้วนะครับคือผมกลับมาจากที่เที่ยวมาผมไปเที่ยว2 วันเนี่ยวันนี้ก็ได้กลับมาแล้วแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยหรือว่าระหว่างที่ผมไปเที่ยวเนี่ยผมก็เข้าเล่นเกมอยู่บ่อยๆนะครับก็มี lucky draw เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็เป็นปืน sniper กระบอกใหม่ด้วยวันนี้ก็เลยจะมารีวิวให้กับทุกคนนะครับแล้วใจป้ำครับเติมเงินไปอีก 10,000 CP นะเป็น 28,000 CP นะเพื่อที่ผมเนี่ยจะได้รีวิวปืนระดับ mythic นะครับให้กับทุกคนนั่นเองโอเคก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่านะครับว่าเป็นปืนอะไร เป็นไงล่ะ <laughs> มาเลยครับผมซึ่งเป็นปืน sniper กระบอกใหม่นะครับที่อยู่ในคลาสไม่ใช่ดิอยู่ในสาย marksman นะครับผม โหเป็นไงตัวละครใหม่ด้วยซึ่งหน้าตัวละครเนี่ยเริ่มสมจริงแล้วนะครับทุกคน มาเลยครับดูดิ เฮ้ยยิงแล้วมัน มันจะออกเป็นอะไรนะตัวละครแบบอย่างแจ่มอะครับ นี่ครับผมปืน SP-R 208 นะครับผมขอเรียกว่าปืน SP แล้วกันนะครับจะได้สั้นๆเนาะซึ่งปืนกระบอกนี้นะครับเป็นปืน sniper ที่เหมือนกับปืนไคโลโบหรือว่า SKS นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นกระบอกใหม่นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยบอกไว้ก่อนว่าวันนี้เนี่ยผมมาเปิดให้ดูเฉยๆแต่ในคลิปเดียวกันนี่แหละพรุ่งนี้ผมจะไปเล่นแล้วเดี๋ยวหลังจากเปิดเสร็จเนี่ยทุกคนก็จะได้รับชมนะครับผมจะเปิดเสร็จแล้วผมจะไป up level ปืนแล้วก็จะมาเล่นพรุ่งนี้นะครับแต่ว่าเป็นคลิปเดียวกันนะทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนดีกว่านะครับว่าใน Lucky Draw นี้เนี่ยมีอะไรบ้างอย่างแรกเนี่ยก็จะเป็น AK47 นะครับซึ่งเป็น skin ที่ค่อนข้างที่จะเนิบเนิบเรียบๆนะครับก็ค่อนข้างที่จะไม่มีอะไรนะแต่ถ้าใครเป็นสาวก AK47 เนี่ยก็น่าจะน่าลุ้นเหมือนกันนะครับแล้วก็ Calling Card นะครับอันนี้เป็น Calling Card ตัวผู้หญิงครับซึ่งเป็นตัวผู้หญิงใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ระเบิดครับ ก็เฉยๆนะสำหรับผมเนี่ยครับแล้วก็ชามนะครับซึ่งมันจะเป็นรูปแบบเครื่องขยายเสียงหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับทุกคนและส่วนต่อไปก็จะเป็นปีกใน BR นั่นเองนะครับแล้วก็ร่มครับคือผมรู้สึกว่าลายมันจะไม่ค่อยมีอะไรขยับเนาะก็เฉยๆเอ้ยแต่น่าสนใจตรงนี้ครับ <laughs> เย้ดอ อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวตัวละครตัวนี้มาเต้น B-boy แล้วมันดูแปลกๆมีเปล่าโอ้โหไม่มีท่าอื่นเลยวะถือว่าเท่มากนะครับ power mode ด้วยท่าทาง power mode โอเคแล้วต่อไปก็จะเป็นปืน MW11 นะครับและตัวละครนะครับผมชื่อว่า Alias นะครับเป็นตัวละครผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะหน้าตาสละสลวยมากแต่มันดูเป็นผู้หญิงที่สมบุกสมบันมากๆนะครับทุกคนดูดิ <laughs> เหมือนแบบพร้อมลุยเสมอผู้หญิงสายโหดอะไรประมาณนี้นะครับแล้วต่อไปก็ปืน SP เอ้ยเดี๋ยวไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่ลืมชื่อ SP-R 208 Counter Spy โอ้โหชื่อเรียกอย่างยากเลยโอเคก็เอาเป็นว่าเป็นเรียกว่าปืน SP แล้วกันนะครับตอนนี้ผมยังไม่จำชื่อปืนเลยอะถ้าเรียกเป็น SP-R 208 นี่น่าจะงงครับเอาเป็นว่าผมเรียกว่าปืน SP นะครับแต่ที่สำคัญก็คือปืนกระบอกนี้เนี่ยหรือว่า skin กระบอกนี้นะครับมันจะมีเขาเรียกว่าการสะสมเซตนั่นเองนะครับซึ่งเซตนี้เนี่ยมันก็จะมีปืนนะครับแล้วก็ปืน sniper กระบอกนี้แล้วก็พกแล้วก็ระเบิดนะครับแล้วมันจะได้เป็นกรอบรูปพิเศษมานั่นเองนะครับรวมถึงจะเพิ่ม XP ที่จะได้รับต่อการเล่น MP อีก 5% ครับ โอ้ my gosh อันนี้คือโคตรดีนะทุกคนโอเคป่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราเปิดกันเลยดีกว่านะครับตอนแรกก็ 30 CP นะครับเริ่มกันเลยดีกว่าป่ะ เพลงก็เร้าใจเหลือเกิน ไปครับจะได้อะไรเอ่ยโอ้โหได้ล่มครับจริงๆผมกะเหมาแล้วแหละต่อไปก็ 60 CP ครับไปเลย30 60เป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ย90เลยครับ โอเคได้เป็นระเบิดครับผมต่อไปก็90เป็น180 CP แล้วนะครับ180 CP ได้ท่าเต้นโหเกลือและเกลือและต่อไปก็เป็น190รวมกันก็จะเป็น370แล้วเนี่ยทุกคน ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะตอนนี้ก็370แล้วนะครับใครที่แบบเปิดอยากเปิดน้อยๆเนี่ย4อย่างก็จะได้แบบไม่ใช่4อย่างก็จะได้ดิคือ4อย่างเนี่ยจะเป็น370 CP นะครับ โอเค ไปเลยครับต่อไปก็320นะครับตอนนี้ก็จะเป็น690แล้วนะครับป่ะเริ่มกันเลยดีกว่า690 CP ครับในรอบที่5ได้เป็น AK47 ครับ <laughs> Oh my gosh Oh my gosh ไม่นะ ขอได้แบบปืนเลยได้ไหมตัวละครจริงๆก็ไม่อยากได้เหมือนกันนะต่อไปก็จะเป็น650นะครับรวมตอนแรกตอนนี้ก็น่าจะเป็น1,340 โอเคตอนนี้ก็1,340แล้วครับผมไปครับ1,340โอ้โหตอนนี้มาเหมือนจะเป็นคิดเลขเฉยเลยนะโอ้โห No เหมาแน่นอนครับ ต่อไปก็ 1,000 CP ครับบวกไม่ยาก 2,340 ครับไป เปิดกันเลยดีกว่าครับ ได้อะไรเอ่ย ตอนนี้ก็เหลือ 4 อย่างแล้วนะครับ ได้ชาม โอ้ my gosh ต่อไปก็บวกอีก 1,400 ก็เป็น 3,740 ป่ะ จะงงกับคิดเลขนั่นแหละตอนนี้ ได้อะไรเอ่ย แจมแจมครับ แจมแจม เหมาอีกแล้วต่อไปก็ 2,700 ครับ 2,700 บวกเมื่อกี้ไป6,440 ไป 6,440 ครับ ได้อะไรเอ่ย 6,000 อะไรนะ 6,440 โอเค ได้ตัวละครอลิสไปนะครับ เอ้ย ไม่ใช่อลิสดิแอเรียส โอเค โอ้โห ออกเสียงยากเหลือเกิน เมื่อกี้ 6,440 นะครับ บวกอีก 3,500 ก็จะเป็น 9,940 ครับ โอเค ทั้งหมดนะครับ ถ้าเหมาก็จะเป็น 9,940 CP นะครับทุกคน อ้าว เฮ้ย กดไม่ลง อ้าว ลงแล้วนี่หว่า เอาละครับ เฮ้ย ทุกคนถือว่าเท่มากเว้ย เท่มาก โอ้ my gosh โอเค ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปืน SP-R 208 นะครับ Counter Spy โอเค แล้วผมก็จะได้รับรางวัลพิเศษนะครับสำหรับไอเทมอะไรล่ะ ไอเทมเซต Counter Spy นะครับ ก็จะได้กรอบรูปมาครับทุกคน ถือว่าเท่อยู่เลยครับทุกคน คือกรอบรูปมันจะมีแบบวิบวับระยับระยับตานิดนึงนะครับ พร้อมกับรูปหล่อแบบผมมานะ อะไรวะเนี่ย โอเคก็ผมจะใส่อันนี้ไปเลยแล้วกัน โอเค แต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปอัปเกรดปืนแล้วก็ไปฝึกเล่นนะครับ แล้วผมจะมาบอกของแต่งให้กับทุกคนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำซะหน่อยเพราะว่าผมขับรถทั้งวันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะคืนนี้เนี่ยผมจะไปซ้อมเล่นแล้วก็พรุ่งนี้นะครับผมจะมาโชว์ skill ทุกคนแน่นอน แต่ว่าของผมเนี่ยมันอาจจะ10 ชั่วโมงกว่า แต่ทุกคนเนี่ยอีกแค่5 วิครับทุกคน โอเค เจอกันพรุ่งนี้ครับ เฮ้ยเพื่อนพอดีอยากเติมเกมเปย์สาวอ่ะ มีร้านดีๆแนะนำไหมอ่ะ นี่ไงล่ะ Over Top Up ร้านเติมเกมชั้นนำ สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย เพียงแค่ 3 ขั้นตอนง่ายๆ 1. เลือกแพ็ค 2. โอนเงิน 3. ส่ง ID ให้ทางร้านเติม เฮ้ยทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะ ใช่ไหมล่ะ เพียงเท่านี้ก็รอ CP เด้งเข้าตัวได้เลย หากใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ อ้าวรุนสวัสดิ์ครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ผมไม่รู้ว่าผมจะลงคลิปประมาณกี่โมงนะครับ ก็น่าจะเย็นๆแหละ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดี2รอบมาฮะ ด่านแรกนะครับวันนี้ผมก็ไปวอร์มมา แต่ว่าเรื่องของแต่งเนี่ย ผมต้องขอโทษทุกคนจริงๆเนี่ยคือผมแต่งของมายังไม่เข้ามือจริงเดี๋ยวถ้าเข้ามือเลยผมจะมาโชว์การแต่งของนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่นโชว์ก่อนแล้วกันทุกคนคือ การแต่งของผมบอกได้เลยว่าโคตรยากอะเป็นยากตรงที่ว่าปืนกระบอกนี้เนี่ย มันสู้ไคโลโบยังไม่ได้เลยผมคิดว่าไคโลโบแม่งดีกว่าเว้ยอันนี้พูดตามตรงเลยนะครับ แล้วก็ ถ้าเอาไปเล่นแบบยิงในระยะเขาเรียกว่ายังไงอะระยะแบบไกลๆอะแล้วเราไปเล่นแบบเขาเรียกว่าของแต่งแบบในระยะ damage อะไรประมาณนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าได้อย่างเสียอย่างครับเสียก็เสียเยอะเลยประมาณว่ายิงไกลได้แต่ว่าอัตราการลั่นกระสุนหรือว่าซูมเนี่ยมันจะช้าลงเยอะมากครับผม แล้วก็ damage ปืนก็ค่อนข้างน้อยนะครับบางทีถ้าไม่เกินไหลขึ้นไปเนี่ยก็ไม่ตายนะครับในนัดหนึ่งนะ ก็ ค่อนข้างเซ็งเหมือนกันเนี่ยครับทุกคน <laughs> ผมก็ warm ทั้งคืนเลยเมื่อคืนวันนี้ผมก็เลยมาจริงจังกันเลยแล้วกันนะครับไม่ได้พูดตายอย่างเดียวเลยไปครับผมปืน SP ฮะปืน Marksman กระบอกใหม่นะครับผมก็จะพูดเป็น sniper นั่นแหละคือมันก็คล้ายๆ sniper นั่นแหละครับป่ะลุยกันเลยดีกว่า จะจริงจังแล้วเด้อ มาเด้อ เกินไป คืออัตราการลั่นกระสุนมันก็มีนะครับของแต่งอะแต่ว่า ใช้ไอของแต่งที่อัตราการลั่นกระสุนเพิ่มอัตราการลั่นกระสุนนะครับมันก็ ผมคิดว่า มันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกเรื่องของแต่งกันอีกทีนะทุกคนถ้าผมอธิบายวันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่หมดครับ โคตรเยอะปืนนี้เป็นปืนอีกหนึ่งกระบอกที่ค่อนข้างเล่นยากนะครับแต่ว่าถ้าเล่นได้แล้วก็เล่นคล่องเนี่ยบอกได้เลยว่าโกงเหมือนกันนะครับ โอเคไป เห็นไหมครับโดนแต่ไม่ตายโอเคจริงจังเลยแล้วกันนะครับทุกคน มาขอใช้สายตานิดนึงนะครับคือปืนกระบอกนี้ <coughs> เอาไออะไรวะเนี่ยคือบอกได้เลยว่าปืนกระบอกนี้เนี่ยสายตาต้องแบบประดุจเหยี่ยวครับ มาดิมาดิมาเล่นปืนอะไรวะเนี่ยยิงผมไม่เข้าเลยโอเค ตั้งสติกันหน่อยตั้งสติกันหน่อย มาโอ้โห มา ไม่โดนว่ะ ยิงยากว่าเดี๋ยวทำไมมันไม่ดันกันเลยวะมันแอบกันหมดเลยครับทุกคนคือ มันยิ่งแอบผมก็ยิ่งเล่นยากกันดิประเด็นอะ ช่างมันช่างมันจะพยายามแล้วกันนะทุกคน มาหรือเปล่า เฮ้ย ตีไงล่ะโหถ้ายิงไกลๆเนี่ยผมบอกเลยว่าอัตราการตายของมันน้อยมากนะครับต้องเล็งหัวเข้าไว้นะทุกคน ตั้งสติไว้มันไม่ดันกันเลยครับคือผมเล่นแล้วมันดันไม่ได้จริงๆครับปืนเนี้ยถ้าเจอ2ตัวพร้อมกันเนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าจุกไม่ดีนี่คือตายแน่นอนนะครับ อย่างยากเลยอะ ตานี้ต้องวอร์มก่อนหลักการนะครับเป็นไงล่ะ โอ้โคตรเฟี้ยว <laughs> แต่เอฟเฟกต์ปืนนี่คือสวยมากครับทุกคนเอ้ยชิบหายละ12ตาย3อ่ะอ้าวคิดเอาเด้โอ้โห คือมันยิงยากมากทุกคนใครที่ได้ปืนนี้ไปแล้วเนี่ยฝากคอมเมนต์หน่อยนะว่าเล่นได้กันหรือเปล่า อันนี้ก็ ฝากถามก่อนแล้วกันนะครับทุกคน มาหรือเปล่า ไม่มาก็ไม่ต้องมาจอส แต่เอฟเฟกต์ปืนสวยมากครับผมบอกเลยว่าเป็นปืนที่สวยมากอีกหนึ่งกระบอกเลยนะ แต่ตอนนี้ฮะผู้ใดไม่เจอ ลากอย่างเท่เลยเมื่อกี้เฮ้ยชิบหายละ เฮ้ย ไม่ทันครับ โอ้เฮ้ยโอ้โห AK 117ทะลุมาเลย ตอนนี้40 ต่อ 28นะครับ ก็โอเคอยู่นะ <laughs> ไปไปไป ปั๊บอุ๊ยไม่มาว่ะหรือว่าจะย้อนมา เฮ้ย โอ้ยไม่โดนกระโดดพอดีเลย โอ้โหทุกคนเริ่มลำบากเลยครับ ผมเริ่มเซ็งแล้วผมเริ่มเซ็งแล้วขอหน่อยแล้วกัน ขอหน่อยละกันไม่ไหวแล้ว <laughs> ขัดใจมากเลยเล่นปืนนี้อยากไปเล่นปืน SMG อะตอนนี้ มาเด มาเดขอปิดฉากเลยแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวอีกตาหนึงเดี๋ยวผมจะจริงจังกว่านี้แหละตานี้วอร์มแล้วกัน มาเดมาเดตัวสุดท้าย ยังไงล่ะครับทีนี้ อึ๊บเอ้าไม่ใช่คนนี่หว่าอ้าวสลับเกิดอะไรไม่ทันเลยครับ 18 คิวครับถือว่าโอเคอยู่ป่ะเดี๋ยวเราไปลุยต่ออีกตาเลยดีกว่าครับผมจะจริงจังแล้ว let's go โอเคครับมาแล้วฮะ โหด่านนี้ผมบอกได้เลยว่า น่าจะเล่นง่ายกว่าด่านเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าหมบอะไรล่ะมุมหลบเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับปืน SP เล่นได้นะโอเคไปตอนนี้ผมจะจริงจังเลยแล้วกันครับทุกคน ใครหน้าไหนก็ไม่กลัวทั้งสิ้นถ้าเป็นด่านเนี้ย ผมน่าจะคิดว่าด่านนี้เนี่ยเหลี่ยมสำหรับการเล่นของผมน่าจะเยอะเหมือนกันนะ โอเคไปครับ โอ้โห โอ้โห เป็นไงล่ะ โอ้ถึงเวลาคมก็คมจัดคือใครเล่นปืนนี้เก่งนี่คือบอกได้เลยว่าอย่างเทพบอกเลยว่าอย่างเทพ ก็มาดีครับ อุ๊ย นึกว่าจะมาไปแอบเฉยเลย นี่ไงอุ๊ยไม่ตายครับ เราต้องเหลี่ยมไว้ก่อนนะครับทุกคน เหลี่ยมไว้ก่อน เอ้ย นี่ไงล่ะต้องใจเย็นๆนะทุกคนจริงๆเล่นปืนเนี้ย เฮ้ย กำละ เอ้ย มาดิครับไม่โดนว่ะ มาดิครับโอ้โห เฮ้ยเอาว่ะเริ่มเข้ามือว่ะเฮ้ยมาว่ะปืน SP แต่คงจะไม่ใช่ลูกรักผมหรอก นี่ล่ะ ใส่เพอเก็บเสียงด้วย เอาแล้วว่ะทุกคนมันเริ่มรู้แล้วว่ะ นี่ล่ะ มาเลยโอ้โหไม่ได้ครับ น่าเสียดายมาก โอ้โหแต่ตอนนี้คือผมคิวไปเยอะแล้วนะแต่แต้มฝั่งนู้นนำอ่ะแสดงว่าเพื่อนเราต้องแจกหนักเอาการเหมือนกันเนี่ย แต่ข้อเสียของแต่งของผมตอนนี้ก็คือแบบ มันเดินช้านะครับแต่ยิงในระยะไกลเนี่ยโอกาสตายสูงกว่าคือของแต่งโคตรงงเลยทุกคนปืนกระบอกเนี่ย สับเปลี่ยนไปเป็น20รอบอะยังไม่เข้ามือเลยอะ อันนี้น่าจะเข้ามือที่สุดแล้วนะครับแต่ก็ข้อเสียมันก็อยู่ตรงที่ว่ามันอัตราการลั่นกระสุนช้าแล้วก็เดินช้านะครับ โอเค เพื่อนอย่าแจกขอร้องขอร้องเพื่อน ช่วยกัน อะไรอยู่วะเนี่ย ตีล่ะต้องเล็งเกินอกนะครับทุกคน ตีอุ้ยไม่โดนว่ะ ตีล่ะไม่โดนได้ไงล่ะ ตีล่ะอุ้ยไม่ตาย เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนไม่เห็นจริงๆเหรอวะน่ะ เราจะสลับเกิดแล้วนะครับ Come on man Come on man เฮ้ยมาดิเอ้ามี2ตัวเหรอวะเนี่ย ฆ่า10ตาย3แต่แต้มดูห่างๆอยู่นะ เฮ้ยโอ้โห QQ9 มาแล้วว่ะ QQ9 มันกลับมาแล้ว
Let's go, let's go.
โอ้ยากมากเลยอะปืนเนี้ย ทำไมมันเล่นยากขนาดนี้วะเนี่ย มาดิโอ้โหวัยรุ่นอเมริกาเฉยดูคลิปเยอะไป เฮ้ย อุ้ยไม่โดน เฮ้ย นั่งก่อนเดี๋ยวโดนตัวขวา ทางตรงมาดิเอ้ยไม่โดนอีกแล้ว เฮ้ยมีตัวหนึ่ง เฮ้ยอยู่บนบ้านว่ะ ขวาก็มีโห ทำไมมันเยอะขนาดนี้ เอ้าไม่มีเหรอวะ อ้าวยังไงล่ะ เฮ้ย เฮ้ยโห แม่โนวอยังมีอยู่เนี่ยคนเล่น เฮ้ยแต่ปืนนี้เล่นยากมากครับผมแบบไม่มีสมาธิในการพากเลยทุกคน โอ้โหนึกว่าไม่ใช่คน ยิงยากมากเลยอะ โอ้ my gosh ผมต้องฝึกอีกเยอะเลยอะปืนเนี้ยโอ้ตอนนี้แต้มโคตรแบบ ห่างเป็น10อะเฮ้ย ผมก็ไม่ได้แจกนะ โอ้เต็มหัว ไอ้อุ้ยไม่โดน อยู่ไปที่อื่นแล้วกันเขาน่าจะล็อกแล้วนะครับ ไม่ทุกคนแต่แต้มแบบห่างมากเลย ตีแหละอุ้ยไม่ตายอีกแล้ว เอาไงดีวะเล่นยากนะเนี่ย
Let's go, let's go.
39เฮ้ย มาดิครับยังมีอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยยิงอยู่ข้างนอกว่ะ ตีไงแล้วโอ้โห ใช้สมาธิแบบ 100% นะตอนนี้ถ้าเป็น CPU นี่แบบกินพื้นที่ไป 100% แล้วเนี่ย อะไรอุ้ยไม่ตายโอเคสวยเพื่อนเฮ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ชนะได้อยู่เพื่อน เฮ้ย ยังชนะได้อยู่ใจเย็นๆ ช่วยกันหน่อยโอ้โห สุดเกิน โอ้ทุกคนผมแบกไม่ไหวครับตายดิ เอ้ยไม่ตาย โอ้ยโอ้โหติด18ตาย7โอ้โหเพื่อนฆ่า6ตาย11ครับที่2อันนี้ผมบอกได้เลยว่าผม ขอโทษเพื่อนหน่อยละกันคือมันเกินไปแล้วรอบนี้ โอ้โหปืนก็เล่นยากแล้วนะแบกเพื่อนยากแล้วใหญ่อะตอนเนี้ย โอ้โห19 คิวช่วยไม่ได้ครับทุกคนโอเคก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับเดี๋ยวถ้าผมไปฝึกมาแล้วก็มีของแต่งที่ดีกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะมา
Need backup.
ทำคลิปบอกให้ทุกคนอีกทีหนึ่งละกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน
Enemy in sight.
ไว้เจอกันใน EP หน้านะครับบ๊ายบายครับ